我最近ฉันช่วงนี้经常经常ก็คือบ่อยๆ 接接ก็คือการบวกเพิ่มนะคะ 加班นะคะเพิ่มก็คือ 加班แปลว่า โอ ที นะคะ overtime ก็คือชั่วโมงเวลาที่เกินมาแล้วก็ทำเพิ่มนะคะ我最近经常加班ช่วงนี้ฉันทำ โอ ที บ่อย 我总是อันนี้เป็นการใช้ frequency ก็คือความถี่นะคะ สิ่งเหล่านี้จะอยู่ในบทเรียนประโยค มันจะเป็นการสอนนะคะ การร้อยคำแล้วก็ร้อยประโยค แล้วก็การใช้คำเชื่อมต่างๆนะคะ การใช้ frequency นะคะ ก็คือคำที่เป็นความถี่ 我总是总是ในภาษาอังกฤษก็คือ always นะคะ สม่ำเสมอ我总是ฉันสม่ำเสมอเลย一边จุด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 一边นะคะตา一边ตามด้วยกริยาแล้วก็ตามด้วยนี้一边走一边吃เดินไปกินไป我总是一边走一边吃ฉันเดินไปกินไปบ่อยมาก บทเรียนประโยค แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี เอ็กซ์ ยู